สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Just a Train Game ซึ่งเป็นเกมแนวรถไฟแบบคล้ายๆ Dead Rail แหละแต่ว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งอะดิ ผมก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้างแหละ แต่ไปรับชมกันในคลิปได้เลย แต่ว่าฝากให้ทุกคนนั้นกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยโอ้ อุ้ย
เทนได้แย่
มีความหิวด้วยเหรอ
แอ
กูโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบตา
วิ่งได้ไหมเนี่ยเอ้ยวิ่งอ่ะ
โอ้
แสบตา
ย อ้าว
ให้กด F เพื่ออี
ไม่ใช่อะไร
เอ้ย
โอ้ย
เลยนะเว้ยเมื่อกี้คือกูเดิน
ตัด กูมีมีดนะ
เมื่อกี้
กูมีมีดนะ
เมื่อกี้กูฮัลโหลทุกคนเมื่อกี้กูเดินไปเอาน้ำเว้ยแล้วแม่งมีเสียงคนร้องหลุดออกมา
เฮ้ยตัดเก่าอะมึงเก่าอะ เฮ้ยอย่า อย่า
เฮ้ยมึงหยุดเล่นกันดิ
ไอ้เหี้ยมึงเข้ามากูแทงอะกูมีมีดนะมึงวางลง
มึงอย่าเล่นกันดิ
อะไรต่อยเปล่า
ไปไปไปยืนพวกมึงยืนกันอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวกูขับเอง
เอ้ย
แม่มึงอะไอ้เหี้ย
โคตรแทงกันละ
ป้ามึงอะเอ้ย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 
เอ้ยพอแล้วใจเย็นดีอะ
อย่าเข้ามากูมีมีดอย่าเข้ามาสัตว์มึงเก่ามึง
ช่วยด้วย
เฮ้ยไม่สอนไม่สอน
เก่า เอ้ยมึงเก่า
อยากกินอยากกินไวน์ว่ะพี่
เอาไปเลยอะ
กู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 จะตายแล้วกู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 จะตายแล้วใจเย็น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 กันเราเรามีเรื่องค่อยๆกันเรามีเรื่องค่อยๆกันนะเรามีเรื่องค่อยๆกัน
ผมต้องการอาหารเม็ด
ไอคลิปบอกอยู่
มีสัตว์มึงเก่าไอ้เหี้ยมึงเก่า
ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ตอนแรกมันก็ตาย
ผมไม่โดนจับผมโดนแทงผมโดนเสียบ
แทงเขาเหรอมึงแทงเขาเหรอ
เอ้ ย
แทงเขาเหรอ
<laughs>
<laughs>
สอนหยิบมีดหยิบมีดหยิบมีด
อันนี้
มีกูไปนู่นแล้ว
โอ้ยรถไฟความเร็วสูงเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยคนเร็วเลย
อย่ากระโดดด้วยเวยอย่ากระโดดด้วยเวยอย่าผลักกูด้วย
จ้า
ไม่ไม่คือเรียกเดี๋ยวกูสอนเดี๋ยวกูสอน
เอ้ยรถไฟความเร็วสูง เอ้ยต้องมาดิอะ
ว่า
บ้านบ้านไหนไหน
ยิงไม่ได้ I can't stop I can't stop I can't stop
อ้ออ้อ
เอ้ยกูวิ่งอะ
เออไอ้รอดเฮีย
ผมจัดการได้
สัตว์มึงเปรี้ยวเหรอ
หนีแทง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยของเยอะเอ้ย <laughs> กูกูได้ของเล่นแล้ว
กูหิวน้ำ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็แดกอย่างเดียวเลยสัตว์
กูหิวอ่ะ
แดกคุยทั้งหนาวไอ้เหี้ยอ้วน
อ้าวแล้วเขาจะไป
มันเกิดไม่ได้
แล้วเขาจะไปเกิดไหนอ่ะ
มันเกิดไม่ได้แล้ว
เกิดได้
เกิดไม่ได้แล้ว มันบอกเกิดไม่ได้แล้ว
กูหิวอ่ะ
ฮะ
กูหิวอ่ะ
มาแดกน้องตี้เลย
มันบอกเกิดไม่ได้
กูหิวอ่ะ
ตายแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
ตายเกิดไม่ได้
เออ
อ่ะ เหี้ยเหี้ยแทงอ้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยฆาตกรรมกับกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย
เออ
อ้า
ไอ้เหี้ยสอนฆาตกรรมหมู่ไอ้สอนฆาตกรรมหมู่
เอ้ยกูมีกล้วยนี่เข้ามา เหี้ยแค่แบบมึงมึงก็ทันเล็บเลยเหี้ย
อยู่แล้วแต่กูกำลังเกเรอยู่
แบบมึงเลิกได้เลิกสีขาวก็ได้สีดำก็ดีสีขาวก็แจ่ม
<laughs>
<laughs>
แม่ซื้อสาเอา
กูหามีดป้องกันตัวก่อนเลย
นี่เหรอวะ
ตอนนี้หนาว
มีคนมีดตกกูก็เก็บดิ
ไม่มีอะไร
อ้าวเฮีย เฮ้ย นี่มัน
โอ้ยไปช้า
บิดจิ้มช็อกโกแลตบิดจะบีดไอ้เหี้ยช็อกโกแลตบิดจะบีด
นี่ เฮ้ยใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยไงไม่แต่มัน
ไหนวะ
อันเนี้ย
คล้ายๆใช่ปะ
<laughs>
ช็อกโกแลตบิดจะบีดไอ้เหี้ย
ไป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 เก็บเก็บไอ้พวกยางเก็บอะไรพวกนี้เอาไปขายไป
ไอ้เหี้ย ไอ้ผมได้ไปฉายอ่ะ
เออ
เฮ้ยกูเก็บยางกูกูกูเก็บประตูประตูรถไว้ในช่องเก็บของอะไรกูเก็บได้ไงวะเนี่ย
สิบแปด
นั่นดิทำได้ไงวะ
เออประตูรถหนีเลย ไปหมด
ถือไปคนละอัน
ประตูรถกูรู้เอาไปเพื่ออะไร
วันนี้ผมจะมาเป็นประถาปนิก ผมจะมาเป็น
ปัญหาปัญหาปนิกอะดิปัญหาปนิก
เออประถาปนิก ฮะไม่ใช่ปะทุย
วางยังวางไม่ตรงเลยอ่ะ
กูจะรู้มั้ง
มึงเอามาให้กูวางดิ
ปากดี ตรงเลยตรงกับมึงด้วย
เพิ่มมาคนน้อยแผ่นไม้ดีกว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไร
ตัดเกาเกา
มีไหม
เอาแผ่นไม้วางเอาแผ่นไม้วางแผ่นไม้วาง
เกาไอ้เหี้ยเกาเกาเกาไอ้เหี้ยเกาไอ้ตัดเอาแม่มึงเอากูไหมมึงเอากูไหมมาดิเออเออ
เฮ้ย ห้าวเลย ช่วยกันแคทก่อน
เอ้ยพี่แมวเอ้ยไม่ใช่พี่แมวพี่สอนเอาแผ่นไม้มาวางเพิ่มอีกอันหนึ่งเลย
ตอนนั้นจัดการให้หน่อยดิกูจะตายแล้ว
โอเค โอเค
จะได้ครบราคา
แคทบ้านหลัง
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูด้วยกูด้วยกูเหวี่ยงกูเหวี่ยงมีดอยู่กูเหวี่ยงมีดอยู่ แทงไม่เข้ากูแทงไม่เข้ามันนังเหนียวมันนังเหนียวมันนังเหนียว เรียบร้อย
กูแทงทีเดียวก็ตายละ
ก็กูแทงไปสามรอบ
ทีวีนี่มันช่วยอะไรได้นี่
ขาย
ทีวีไอ้ยมันเหมือนมีของอยู่ข้างในอ่ะ
ไปอูด
กดซีกด
แรงเพลทแรง
E ไว้เยอะ เออ
บนบน
เอาเจ็ด
ท้ายบน
ซ้าย
เอาเจ็ดเหลือเจ็ดบาทแล้ว
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
เหลือเจ็ดบาทแล้วซื้อยาไปแล้ว
อืม
ชีวิตตัวเองตัวเองตอนนี้เลือดผมเต็มแล้ว
ตังค์มันเหลือโทษทีนะพี่แมวกูจะเอาไปติดเวลาเวลาขับรถไฟมันน่าเบื่อ
ชื่น
โอ้โห
<laughs>
เฮียโทษจังวะ
ตังกูน้อง
แม่งมึงเฮียมากมากยังเจอขวานกูไอ้สัตว์
นี
มีมีใครเก่าไหมมีใครเก่ากูไหมอ่ะ
่
หันมา
โอ้ยขวานขวานดับเพลิง
<laughs> สับหูให้เดียวหลับเลย
เดี๋ยวนะกูมีมีด
นั่งลงอ้าปาก
นี่เปิดดูเปิด
เอ้ย
นั่งลงอ้าปาก
มือได้ด้วยโอ้โห
<laughs> ยืนเลย
โอ้โหเฮียดีวีดี
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยชนขอบเปล่าวะ
<laughs> เอ๊ะดูเลยว่ามันมันจะกระแทกขอบขอบขอบไหม
ไม่สนไม่สน ไปแล้วไปแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไกลมาก ไป
โอเค
ลงกันดีกว่า
ชักมีด ลุยเลย
อุ้ยบ้านอุ้ย
นี่
ของเยอะมาก
อะไร ยิงเหรอ
รวยแล้วเรารวยแล้วทุกคนเรารวยแล้ว
อุ้ย
ไม่ของเยอะ
อุ้ยระเบิด
เดี๋ยวนะ
นั่นเลย
เออดีแล้วไม่ต้องมืดหรอก
ประชา ประชามาขายได้นิดเดียวเองอ่ะแต่เราไม่ขาย
อันนี้พี่แมวผมทำที่นั่ง วี ไอ พี ให้ละ
ว้าวมึงอยากของหัวทั่ว
<laughs>
ไปช่วยผมดูทางด้วย
ครับ <laughs>
อย่าจุดอะจุดจุดได้มีวิ่งกันทั้ง แน่ เป้าหมายของเราคือตังร้อยยี่สิบสี่
ที่อยู่ในบ้านก็อุ่นเหมือนกันนะ
อืม อืม
โอ้ยสองแค่กี่ทีอะ
เฮ้ย
สอง
ปืนปืนกูได้ปืน
ใช่เหรองั้นเอาขวานมา
กูได้ อะไรของกูไม่ได้เว้ย
ไอ้มิดมันตก
สองการที่จะได้ขวานกูมันต้องมีข้อได้เปรียบเว้ยมึงต้องนั่งลงนั่งลงแล้วเอาปาก ยอมมาล่ะยอมมาล่ะยอมมาล่ะโอ้พี่จ๋าโอ้ไม่ไหวแล้วมามาข้าเองเกี่ยวให้มึงทำจริงด้วยเอาไป
มาดิ เอาขวานมา
ไอ้
เอาไป
ไอ้ขอด้วยขอด้วย
เฮ้ยไม่ไม่กูมีขวานเดียว <laughs> ใจเย็น ไอ้นี่
ไอ้ขอด้วย
ไอ้
ขอขวานหน่อย
ไอ้เหี้ยใจเย็นกูมีแค่เดียว
อยาก พี่ชายอยากได้ขวานจังเหรอ
ไอ้ความจริงกูไม่อยากได้ขวานเนี่ย
เออไม่อยากได้ขวานเราอยากได้อะไร
ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นอะ
ขวานสองทีปืนกี่นัดวะ ผมอูไม่ผมขับไม่เป็นครับ
เหี้ย นี่มานี่จะเผาไม้ไงอ่ะ
อย่างนั้นเอ้ยเพิ่งดิเหี้ยกูแดกอยู่กูรักเรื่องของกินอยู่ใจเย็น
ตอนแรกออกไปไอ้เหี้ย
ไม่แต่รถเรารถเรามันจะมีแต่น้ำนี่ดิ
กูจะเผาไม้
เอาไม้มาเอาไม้มา
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูอะไอ้หนูอะเฮ้ยหนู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 นั่นน่ะหนูนั่นน่ะ เฮ้ยไอ้ไอ้หนูหนูโมกเปล่าโมกเปล่าเราโมกเปล่า
โอ้โอ้ยปืน
ไหนวะ
โมกเปล่า
ปืนเลี้ยวได้ด้วย
ดูดูยูทูบต่อ
หมุนได้
โมกเปล่าโมกเปล่าไอ้เหี้ยโมกเปล่าโมกเปล่าไอ้หนู
โอ้ยน่ากลัวชายคนนี้
ปืนปืนกูเป็นรุ่นปู่เลยนะเว้ย
เอ้ยวันนึงพี่สอนวันนึงวันนึง
ดูทางกูด้วยมองไม่เห็น
อะไร
เอามา
อะไรอะไร
อ้าวก็คืนคืนนี้รู้ไหมว่าเรื่องมนตรีมันน่าสนุกนะเว้ย
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ว่าเรื่องมนตรีมันน่าสนุกนะเว้ย สนใจเปล่าเราอะ คือคืนนี้เราเปล่าสาวแว่น
พี่แมวมันพูดอะไรว่าเสียงรถไฟดังเกิน
เฮ้ยเลยบ้านแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยช่างแม่งเลย รถไฟด้วยความเร็วสูง
ไปเลยตรงยาวเลยตรงยาวเลย
เอ้ยยิงยาวน้ำมันรถช้าอีกไอ้เหี้ยเครื่องบิน
เอารถก็ปืนกูเอาปืนกูหายไปไหน
<laughs>
ปืนกูหายปืนกูหาย
เฮ้ยจอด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 ไปพี่สอนจอดไป
เอา ไม้ไม้กูหาย กูหยิบอะไร
จอดไปพี่สอน
ไอ้จอดจอดเนี่ย เนี่ย
มีมีบ้านมีบ้านมีบ้าน
มี
กูกูเสียปืนไปแล้วตอนนี้โอ้เป็นเหี้ยมาก
สัตว์ เหี้ยพูดแค่
ใครมีเงินพอซื้อปืนให้ผมได้บ้าง
พี่แมวพี่
ใครมีคนใครมีเงินซื้อปืนให้
เฮ้ยไม้
พี่อยู่ไหนวะพี่แมวพี่แมวอยู่ไหนพี่พี่อยู่ไหน
กูบ้าง กูอยู่ในร้านค้าร้านค้าเขาขายปืนสี่สิบบาทปืนก๊อกยี่สิบห้า
สี่สิบบาทกูไปอยู่ห้าสิบบาทอะ
ไม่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 ถามอย่างถามอย่างหนึ่งมันอยู่ไหนพวกกูอยู่ในร้านค้ากันเนี่ย
กูก็อยู่ในร้านค้า
อยู่ตรงไหนวะ
กูก็อยู่ร้านค้าเนี่ยไอ้เหี้ย
เช็คไอ้เหี้ย
ไหนวะไหนวะพี่สอน
เออไม่เห็นเลย คนละร้านขายอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยเอาเอาอยู่คนละร้าน
เออมันอยู่คนละร้าน อ๋อมันมีร้านสองฝั่ง
เอา
ไอ้เหี้ยร้านต่อฝั่ง
<laughs> ไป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 ดูดู
คือคนร้านค้าคือร้านค้าที่เราขับผ่านมาแล้วอะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เฮ้ยพี่แมวพี่แมว
อะไร
ผมผมผมมีอะไรให้ก่อนไปก่อนไป
อะไร โอ้ เหี้ยอะไรอะโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงเกียงกูมึงเกียงกู
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณจะเอาเหล็กหรือจะเอาเอ็น ฮะ จะเอาเหล็กหรือจะเอาเอ็น
<laughs> ทำเหล็กตกเลย
ฮะ มึงจะเอาเหล็กหรือมึงจะเอาเอ็น
ผมผมผมเอาเงินครับผมเอาเงินครับเอ้ย
มึงเลือกมา จะเอาเหล็ก
โคตรเปลืองกระสุนเลยอ่ะ
อย่าทำผมเลย
หรือจะเอาเอ็น
เหล็กเหล็กแล้วได้อะไรอินแล้วได้อะไร
จอปากเลยนี่เหี้ย
เอ้ามึงจะเอาอะไร มึงจะเอาอะไร
มือจีพอเลยนี่
มึงจะเอาอะไร กูให้เลือก
ไม่ อู้โอ้ย
เลือก จะเหล็กหรือจะเอ็น
เจ้าของครับช่วยกูด้วย
ฮะ
ไม่ไม่ไม่
ฮะมึงเลือกมา
ไม่เหล็ก
มึงเลือก
เหล็กเหล็กเหล็กคืออะไรเอ็นคืออะไรกูเหล็กกูก็พอรู้อยู่แต่ว่ากูอยากรู้ความหมายของมึงคืออะไร
ไปจี้เลย
เหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกันนั่นแหละ มึงจะเอาเหล็กหรือมึงจะเอาเอ็น ฮะ
กูบินเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บดึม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  โอ้ยเหี้ยมันยิงกูเจ็บเจ็บไอ้สัตว์เจ็บเจ็บเหี้ยกูเจ็บ
ฆ่ามันดิ
ไอ้ข้ามมันเหรอ
มันไม่เลือกอ่ะ
ผมเอาถังผมขอไม้ด้วยนะครับขอไม้ก่อนขอไม้ก่อน ขอเอาไม้ไอ้
ไม่ให้ไป
ยอย่ายิงกูเลย
เอ้ย
กลับมา
ไอ้มีระเบิดด้วยดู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 สอนอะไรเหี้ยมันมันมันก่อการร้ายเหี้ย
แล้วแบบมันกี่ตัวกูอยู่แล้ว มันอยู่ตัวกูอยู่แล้วกูตาย
เฮ้ยเหี้ย มันยังไม่เกิดเลยอ่ะ
เคยละ
อ่ะชัดเกิดแล้ว
เราไปคุยกันนักข่าวป่ะ
มันไกลๆเดี๋ยวนี้กุยปืนนะเหี้ย
เราไปคุยกันนักข่าวกูมีโล่แล้ว
กูติ เหี้ยสอนเล่นมันโลกไปแล้วมันถือโลกไปอ่ะ
เอ้ย กูไม่เชื่อ
กูมีโล่นะเว้ย
มันโคตร
ตายทั้งคู่
ก่อน
ไม่ตายเว้ย ตัวเลขที่สองก็ไม่ตาย
ตัวที่สองนี่เป็นไง
เฮ้ย กูมีโล่กันบ้าง
ไอ้ เหี้ยอะไรระเบิดอ่ะ
ผมยอมแล้ว หยิบเลยผมยอมแล้ว อุ้ยอย่า เริ่มเลยโอ้ยอุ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 ้ยอย่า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 กูตายครั้งจริงกูนี่กูตายจริงอันนี้กูตายจริงอย่าอย่าทำกูเลยอย่าทำกูเลยอย่าทำ
โอ้ยยิง
อ่า
กูเลย
ผม ผมทิ้งของละ ทิ้งไงวะ
มึง
อ่ะแค่นี้กูใช้ปืนแล้ว
เดี๋ยวผม
มึงเดี๋ยวนะ เฮ้ย
เอา
ไป
ของเอาของเอาของเอาของในร้านขายด้วยของในร้านขายด้วย
ละ บ๊ายบายทุกคน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมไปละ
เฮ้ย มึงจะเอาเหล็กจอเอ็น มึงจะเอาเหล็กไอ้มึงกบไอ้สัตว์
มันก็ กูกูกำลังจะตายอ่ะกูหิวอ่ะ
กูไม่สนกูไม่สน
เออ
อ้าวตายแล้วสยองสยอง อ้าวบอลหอแล้ว ยิงไปสองคนยิงปืน
กูตาย
หน้าตาทั้งตายกันกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เหล็กนี่มันเป็นแบบไหนอะฮะกูเล็กเหล็ก
เหล็กเหล็กเหล็กมึงโดนแทงกูมีทางที่สามตะกั่ว
แต่กูมีมีทางยี่สี่ไหมอะ
ทางที่สี่ ทางที่สี่คือ ไม่มี
เอาอีกที
กูมีกูมีตะกั่วนะเว้ย มึงเลือกมา
เออ กูกูไม่กล้ายิงหรอกกูจำได้ว่านี่กระสุนหรอก โอ้
กูมีกระสุน
โอ้
อย่าเถียง
โอ้เลือดแดงเลย
เอาเอาเหล็ก
เออ
จะเอาอะไรเหล็กกับเอ็น
เออเจ็บ
เอาเหล็กหรือเอ็นตอบกูมา ตอบ
เอ้ยให้กูให้กูพักหายใจก่อนไอ้เหี้ยกูกูเจ็บหนัก
จะปาก ก็ได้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 ตอบมึงตอบมึงตอบกูมา
เออกูจับมือกุมท้องเลย
เชียวปืนกอกปากมึงจะเอาเหล็กจะเอาเอ็น
โอ้ยจอจอปากกูเลยไอ้เหี้ย
จะเอาเหล็กจะเอาเอ็น มึงจะเอาเหล็กจะเอาเอ็นฮะ มึงจะเอาอะไร
เฮ้ย
ตอบมา เอาอะไร
ขอไปทางอีสานได้ไหมแบบอย่าทำอะไรผมเลยอะ
ไม่ทางที่สามไม่มีมีแค่หนึ่งกับสองไอ้ทางสามกูตะกัวมีเจ้าเหรอ เราเจ้าเหรอ ฮะ เราเจ้าเหรอ
ไม่กูอะเลือกทางที่สี่อะสร้างเส้นทาง
ไอ้เหี้ยปืนตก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  ปืนตกปืนตกไอ้สัส
กูสร้างเส้นทางของตัวเองได้ นี่
ทำไมเอาเหี้ยมันบิดกู
ทางที่สี่กูไอ้เหี้ยเลือกเส้นทางกูแล้ว
เอ้ยชีวิตเป็นเศร้าๆเหลือเกินสาวไม่มีทางมาด้วยครับ ชีวิตกูอยากอยู่เลยชีวิตกูอยากอยู่เลยเออเอาเอาเอา
เอ้ยอย่ายิง นะ
เอาอีกวันนี้ อ่าฮะจังหวะนี้เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Like และกดติดตามด้วยนะงั้นขอไปก่อนนะครับ See you again.